สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปต่อกันนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง 8 วันในเดือนสิงหาคมนะครับดวงความรักการงานการเงินนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับสำหรับ การดูดวงลักษณะนี้เป็นการดูแบบ general reading นะครับให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมนะครับความรักการงานการเงินเป็นอย่างไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเคครับดูนะว่าไพ่ใบแรกของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับในเดือนสิงหาคมเป็นไพ่อะไรโอ้โหเป็นไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญเนี่ยบอกถึงธุรกิจการงานนะครับการเงินต่างๆคนที่ขึ้นมาเป็นใบแรกอย่างนี้มีโอกาสที่จะ มีโชคลาภเหมือนกันนะครับเรื่องธุรกิจการงานค้าขายติดต่อเจรจาต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับไพ่เนี่ยจะบอกถึงเรื่องของการพบปะญาติพี่น้องครอบครัวนะครับกลับสู่เข้าสังคมใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ10เหรียญนะครับ ทำพลันนี่การโยกย้ายเดินทางต่างๆนะครับ2เหรียญภาวะการเงินหมุนนะครับ7ไม้เท้า แฮงแมนนะครับ1ไม้เท้า9ถ้วย Hermit นะครับ2ดาบ แล้วก็ เป็น King of Cup นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์นะครับเดือนสิงหาคม 2564 นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่10เหรียญนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะบอกถึงเรื่องของการเงินการงานธุรกิจต่างๆนะครับรวมถึงญาติพี่น้องครอบครัวนะครับการคืนสู่เหย้าการรวมญาตินะครับนะคราวนี้ไพ่มันก็จะมีไพ่ Temperance การเดินทางนะครับโยกย้ายปรับเปลี่ยนต่างๆมาอยู่ข้างๆก็หมายถึงว่าดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเดินทาง รวมญาติพบญาติกลับสู่ สามัญกลับสู่เหย้าอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับการงานการเงินต่างๆนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องหันมองย้อนกลับไปสู่รากเหง้าที่แท้จริงได้นะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นการงานอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้าง การเงินต้องระมัดระวังหน่อยนะครับใช้เงินก็ต้องภาวะประคับประคองหมุนนู่นหมุนนี่วนไปวนมานะครับการเงินยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการติดต่อขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องนะครับมีโอกาสที่จะผ่านพ้นวิกฤตการเงินไปได้นะครับส่วนการงานนั้นนะก็อย่างที่บอกก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่บางท่านตกงานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่ให้มองงานที่เกี่ยวข้องกับงานค้าขายนะครับมีโอกาสที่จะทำได้นะครับส่วนงานที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าบางท่านเจอลักษณะของเจ็ดไม้เท้าเหนื่อยครับแต่ยังต่อสู้ถ้าถามว่าทนได้ไหมก็ต้องทนนะครับใช้เวลานานนิดนึงมันมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะครับยังพอมีกำลังอยู่นะครับควรจะหางานสำรองเผื่อๆไว้บ้างนะครับ มาดูในด้านของ สุขภาพนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกนะครับการมีประจำเดือนอวัยวะสืบพันธุ์นะครับระบบ ย่อยอาหารกระเพาะลำไส้โรคเครียดไมเกรนนะครับสายตาอาการมึนหัวรวมถึงท้องผูกท้องเสียนะครับการรับประทานอาหารที่มีรสจัดมากเกินไปมีโอกาสที่จะ ท้องผูกท้องเสียหรือมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับระบบภายในช่องท้องนะครับคราวนี้มาดูในด้านของความรักนะครับความรักของคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ ช่วงชิงต่อสู้นะครับหรือรักซ้อนมีปัญหาระวังเจอคนที่เขาหวังถึงเรื่องเขาเรียกว่ากิเลสนะครับต่างๆยังไว้ใจมากไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะกับลักษณะของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ถือว่ามั่นคงนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ มีโอกาสมีปัญหา เลิกลาหย่าร้างหรือถอยกันคนละก้าวหรือห่างกันโดยดวงแล้วเบาๆก็คืออาจจะแบบต้องแยกจากกันหรืออยู่ห่างกันติดต่อกันทางโทรศัพท์บ้างอินเทอร์เน็ตบ้างหรือบางท่านรุนแรงเลยก็มีโอกาสที่จะเลิกลาได้เลยเหมือนกันนะครับก็ระมัดระวังนะครับสำหรับโชคลาภนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภพอประมาณนะครับก็ต้องขอต้องบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำทะเลน้ำตกนะครับจะให้โชคลาภนะก็ต้องมีการกราบไหว้ขอพรบนบานเพื่อมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับมีโอกาสได้เหมือนกันนะเลขเด่นๆนะครับในดวงเนี่ยก็จะมีเลข 41 21 47 49 91 92 22 99 09 20 42 และก็ 40 นะครับ ก็ในดวงจะมี บุคคลที่ถูกโฉลกก็จะเป็นลักษณะของคนร่างใหญ่หน่อยผิวสองสีค่อนข้างขาว อวบนะครับ ก็ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะจะเขาเรียกว่า จะมาช่วย เหลือให้โชคนะครับ หรือว่า เป็นผู้อุปถัมภ์นะครับประมาณนี้นะโดยรวมแล้วก็ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการโยกย้ายเดินทางต่างๆ แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วก็จะดีค่อยๆดีขึ้นนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของการเสี่ยงโชคสักนิดหนึ่งบางทีแบบมันมีแต่มันก็อาจจะต้องแบบว่าพอประมาณไม่เยอะมากเพราะลาภก็ไม่ได้มีก้อนใหญ่นะครับ อาจจะต้องบนต้องขอบ้างแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนวันที่โดดเด่นนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็คือวันจันทร์วันอาทิตย์ วันพฤหัสวันเสาร์นะครับ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงในการทำธุรกรรมต่างๆ วันเสียนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวันอังคารและวันศุกร์นะครับ และนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในเดือนสิงหาคม 2564 นะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับเดือนนี้ก็ ในการดูดวง 8 วันเนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับพวก pick a card แล้วก็เป็นการสอนดูดวงโดยทั่วไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ใช้เวลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ